สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับพบกับแม่หมอกันอีกเช่นเคยนะคะอ่าวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันในคลิปแบบ Random นะคะ วันนี้เราจะไม่ตั้งหัวข้อกันนะคะ แต่เราน่าจะแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกเลยนะคะ เราจะตามใจไพ่นะคะ ถ้าเกิดว่าไพ่นะออกมาเป็นเรื่องราวแบบไหนนะคะ ก็เอ่อก็ให้เป็นแบบนั้นนะเออแล้วแต่ไพ่นะคะ อยากจะบอกนะ ก็ถ้า คุณเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วก็ลองฟังดูว่าเรื่องราวที่ได้รับจากไพ่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องราวของคุณจริงไหมอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องราวเออของเราจริงฟังแล้วใช่อะไรเงี้ยถ้าไพ่ออกมาเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ก็ขอให้รับพลังงานบวกๆไปเลยนะแล้วก็รับคำแนะนำจากไพ่ไปเลยนะคะ แต่ว่าฟังแล้วเอ๊ะไม่ใช่เรื่องราวของเราอะไรเงี้ยก็ปล่อยผ่านไปนะคะ ถือว่ามารับชมเพื่อความบันเทิงเนาะอ่าโอเค เรามาดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะ แม่หมอขอดูลักษณะความสัมพันธ์นะคะ ของพวกคุณกันก่อนค่ะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ Random นี้นะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นแบบไหนกันคะเออมา คุณกับคนคนนั้นนะคะ ลักษณะความสัมพันธ์เป็นแบบไหนกันเอ่ยมามาดูกันเลย ขอห้าใบค่ะแม่หมอขอห้าใบ มี Six of Swords นะคะหกดาบนะ King of Swords เด็กถือเหรียญนะคะ Queen ถือถ้วยอ่าโอเคมา สำหรับความสัมพันธ์ของพวกคุณในครั้งนี้นะคะ มันก็ จะว่าเป็นความสัมพันธ์ก็ดีนะคะ มันก็อาจจะดีนะในในทางด้านความรู้สึกของคุณอะไรแบบนี้นะคะ เออแม่หมอว่าคุณนะคะตัวตัวคุณน่ะรู้สึกเออค่อนข้างจริงจังกับความสัมพันธ์นี้นะ ตัวคุณค่อนข้างจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ในในขณะที่การคุยระหว่างคุณกับเขานะคะ อาจจะเป็นการคุยที่ third party นึกออกมาอาจจะเป็นการคุยที่ที่ยังไม่ได้มีสถานะกัน หรือว่ามาคุยกันขำๆเล่นๆอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันมันมีคนใดคนหนึ่งที่ค่อนข้างคิดจริงในความสัมพันธ์เนี่ยเออซึ่งอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ไหมเออหรืออาจจะเป็นตัวเขาล่ะเออให้คุณลองเออพลังงานอาจสลับกันได้นะคะให้คุณลองไปดูเหตุการณ์จริงประกอบเอานะ นั่นแหละค่ะ มันมีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจริงจัง ค่อนข้างคิดจริงจังไปแล้ว แต่แต่การคุยนะเป็นการคุยที่แบบว่ายังยังไม่ได้มีสถานะ หรือว่ายังไม่ได้ชัดเจนกันอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อทีเนี้ยคนคนที่มีความจริงจังอ่ะเขาเขาก็รู้สึกว่าอยากที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนขึ้น อาจจะเป็นตัวอาจจะเป็นตัวของคนที่มีมีมีคนคุยอื่นอยู่ แล้วทีเนี้ยเขาเขาอยากที่จะมามามาพัฒนาความสัมพันธ์กับกับคนเนี้ยเออคุณไม่งงใช่ไหมไม่งงใช่ไหมถ้าอ่าถ้าสมมุติว่าเป็นตัวคุณ เป็นเป็นตัวคุณที่เหมือนกับว่าคิดจริงจังในความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ย คนคนนั้นน่ะที่เขาคุยที่เขาคุยหลายคนนะคะที่ยังไม่มีไม่ได้ให้สถานะกับคุณน่ะเหมือนกับว่าเขาจะจะเหมือนทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะแบบไม่คุยกับคนอื่นและแล้วเลือกที่จะคุยกับคุณแค่คนเดียวอะไรแบบเนี้ยเออนี่แหละค่ะหรือว่าถ้าเป็นตัวคุณสมมุติว่าคุณนะคะจะเป็นเป็นตัวคุณเองที่ตัวคุณมีคนคุยหลายคนอะไรแบบเนี้ยคุณคุณก็เหมือนกับจะแบบว่าอยากอยากที่จะเลือกแค่เขาคนเดียวอยากจะหยุดที่เขาอยากจะมาคุยเขาแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เหมือนกับว่ามีมีคนคิดที่จะเหมือนทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์ก็เลยต้องขอบอกว่าความสัมพันธ์อันนี้นะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีสถานะหรือยังไม่ชัดเจนเนาะเป็นการเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันแบบ third party แต่ว่ามีคนใดคนหนึ่งค่อนข้างคิดจริงค่ะคิดจริงในความสัมพันธ์นี้รู้สึกจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ไปแล้วเนี่ยค่ะก็ประมาณนี้อ่ะแล้วบทสรุปจะเป็นยังไงคะเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันดีกว่า แล้วบทสรุปของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จะเป็นยังไงคะ บทสรุปของความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นยังไงคะระหว่างคุณกับเขาเออจะลงเอยยังไงแนวโน้มนะคะแนวโน้มที่จะลงเอยจะเป็นยังไง มีสามดาบนะคะมี The Moon อ่าแม่หมอว่า มันท้ายที่สุดแล้วค่ะ ความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยมันมันอาจจะไม่ได้พัฒนานะถึงแม้ว่าจะมีความคิดที่อยากจะพัฒนานะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วว่าคนคนนั้นนะคะ เอ่อที่ที่มีคนคุยหลายคนน่ะเขาเขาจะยังเหมือนมีตัวเลือกอยู่อะค่ะจะจะยังคงแบบ แม่หมอว่าน่าจะเอนเอียงไปทางไปทางฝั่งนู้นนะไปทางฝั่งคนที่คุณถามนะคะ ที่แล้วคุณน่ะก็รู้สึกจริงจังกับเขาใช่ไหมคุณก็เหมือนคาดหวังว่าเอออยากให้มันเออดีขึ้นพัฒนาขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเออตัวเขาเองก็มีความคิดอย่างนั้นนะคะว่าอยากจะทำให้มันดีขึ้นแต่ท้ายที่สุดแล้วแม่หมอว่าเขาทำไม่ได้นะคือคนคนนี้เขายังมีความที่แบบว่า อ่า ยังยังมีความลังเลนะคะยังมีความเหมือนกับว่าชอบอะยังยังชอบที่จะเป็นอย่างนี้อยู่ยัง ยังยังเหมือนกับว่าพอเขาจะตัดสินใจที่จะจริงจังกับใครใช่ไหมเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็ทำไม่ได้เออด้วยความที่ว่านิสัยเขาจะยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะจะยังคงเหมือนมีตัวเลือกชอบที่จะคุยหลายๆคนยังไม่พร้อมที่จะหยุดที่ใครเลยนะคะคนคนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่หมอว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะอาจจะมีความไม่ชัดเจนแบบเนี้ยเออแบบแบบเนี้ยต่อไป จริงๆเพราะว่าคนคนคนนั้นนะคะเขาเขาน่าจะยังไม่อยากที่จะหยุดอะไรแบบนี้เนาะยังเหมือนยังไม่พร้อมยังไม่ใช่เวลาที่เขาจะหยุดอะไรแบบเนี้ยเออ นี่แหละค่ะ อืมก็เลยต้องขอสรุปว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะคุณและเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เออเป็นตัวเลือกกันหรือว่าคุยคุยกันแบบเนี้ยต่อไปเรื่อยๆเออยังยังไม่เห็นว่าเขาจะลงเอยหรือว่าจะมีการจบที่คุณหรือคุยกับคุณแค่คนเดียวอะไรแบบเนี้ยค่ะประมาณนี้นะประมาณนี้อืม เนี่ยแหละค่ะ ถึงแม้คุณเองอ่ะจะจะอยากจริงจังกับเขาแค่ไหนก็ตามนะแต่แต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะเหมือนกับว่าเขาก็ยังจะมีตัวเลือกยังไม่ให้สถานะกับเราอยู่ดีความสัมพันธ์นี้ก็จะ เอ่อไม่ชัดเจน อืมเอาอย่างนี้ละกันแม่หมอจะขอแนะนำว่าคุณสามารถรอเขาได้ไหมล่ะเออถ้าถ้าคุณรอเขานะคะถ้าคุณคิดว่าเออฉันฉันจะรอ เขาต่อไปอย่างเงี้ยเพราะฉันรู้สึกดีต่อเขามากเลยอะไรแบบนี้นะเออคุณก็สามารถรอเขาต่อไปได้แต่ว่าคุณต้องทำใจให้ได้นะต้องทำใจให้ได้แล้วก็ต้องให้เวลาเขานะคะกับคนคนเนี้ยคือจริงๆอ่ะเขาก็ค่อนข้างรู้สึกดีอ่ะคุณมากแหละมากมากกว่าคนอื่นถึงแม้ว่าเขาจะมีคนคุยหลายคนแต่ว่าคือเขาเขาจะเป็นคนที่ยังยังไม่อยากหยุดอ่ะเออคุณคุณนึกออกใช่ไหมเขายังไม่พร้อมที่จะหยุดอะไรแบบเนี้ยยังยังไม่พร้อมที่จะหยุดในช่วงนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถทำใจได้นะคะสามารถที่จะรอเขาต่อไปได้ให้เวลาเขาได้นะคะก็ต้องต้องคือคุณก็ต้องปล่อยเขาแล้วก็อย่าคิดมากอะไรเงี้ยเออคุณคุณก็ต้องให้เวลาเขาแล้วก็ต้องปล่อยเขาแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่อยากรอแล้วเออมันถึงเวลาที่ที่เราจะต้องขอความชัดเจนจากเขาแล้วคุณไม่อยากรอแล้วนะคะแม่หมอก็แนะนำให้คุณเนี่ยนะคะก็ move on ไปก่อนดีกว่าเอออย่าอย่าเพิ่งไปรอเขาหรืออย่าเพิ่งไปลงหลักปักใจอะไรที่เขาเออเต็มที่หรือจริงจังอะไรกับเขาขนาดนั้นนะคะปล่อยปล่อยปล่อยกันไปก่อนแล้วแล้วเมื่อถึงเวลานะคะเมื่อถึงเวลาที่ที่คนคนนั้นเขาพร้อมแล้วว่าเขาก็จะมาหยุดอยู่ที่คุณเองอะไรเงี้ยหรือถ้าเกิดว่าเขาไม่พร้อมที่จะหยุดก็คือปล่อยเขาไปเถอะเออไม่งั้นความสัมพันธ์มันก็เป็นแบบเนี้ยบางทีคุณคุณกับเขามันอาจจะเออยังไงอะโชคดวงชะตาอาจจะยังยังไม่ได้ที่จะได้มาลงเอยหรือมาเป็นคู่กันอะไรแบบนี้นะคะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเตรียมใจแล้วก็ทำใจในเรื่องของตรงนี้นะเออโอเคเนี่ยแหละค่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องราวความรักของพวกคุณนะคะชาว Random นี่เป็นยังไงกันบ้างคะพอฟังแล้วใช่เรื่องราวของคุณกันไหมอ่ะโอเคถ้า ฟังแล้ว เออเป็นยังไงนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะเพื่อเช็คพลังงานของตัวเองนะสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะอันนั้นจะเป็นเรื่องราวของคุณร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพื่อให้แน่ใจนะคะว่าเป็นดวงชะตาของตัวเองนะคะโอเค อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับการเข้ามารับชมนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีค่ะลาไปก่อนค่ะ